มีของมาให้ดู ของใหม่ราคาไม่แพง เอาไปใช้เป็นซ็อกเก็ตอย่างนี้นะ ถ้ามันหายไปชิ้นหนึ่ง ก็ ไปตามหาเอาง่าย เราจะได้รู้ว่าของเรายังอยู่ครบไหม เก็บง่ายพกพาสะดวก นี่ ปิดปุ๊บล็อก มีเบอร์อะไรบ้าง 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 ก็เป็นเบอร์ที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับ ลักษณะของมันก็จะประมาณ 45 องศานี่เห็นไหม เป็นแหวนเขาเรียกประแจแหวนแล้วกัน ก็ชุบมาอย่างดี ยี่ห้อเราครับ Xcort นะ จะเห็นขี้เล็บนิดหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหา ราคาเหรอ เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวเขาคงลงให้ดูแหละ